กราบสวัสดีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NS Channel ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจี้เครื่องรางที่ได้เข้ามาใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือรองเท้าโล่ดรอปนั่นเองนะครับ หรือว่ารองเท้าโล่แลนด์มาร์กนะครับในตามที่ฉบับผมเรียกนะ ความสามารถนะครับก็คือใน turn ของฉันเนี่ยเมื่อตกแลนด์มาร์ก โอกาสนะครับ 45% สร้างแลนด์มาร์กแล้วก็เคลื่อนย้ายนะครับ ก็เป็น skill เหาะเหินเดินอากาศนั่นเองนะ อีกความสามารถหนึ่งนะครับที่เป็น skill ชาร์จโล่นะนั่นก็คือเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองนะครับ เฉพาะใน turn ตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือโอกาสนะครับ 50% เนี่ยที่จะชาร์จโล่ป้องกันนะครับสูงสุด 2 ขั้นนะ โล่ป้องกันก็จะเป็นเหมือนกับ skill พวกรองเท้าโล่เลยนะครับ แล้วก็ เป็น jetpack โล่แล้วก็โดรนสร้างโล่แบบนี้นะครับ รวมถึง skill ชาร์จโล่จากตัวละครอย่างไวอาชาหรือว่าอีโวอาชาก็ได้นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวพร้อมกับตัวละคร ที่ คิดว่าน่าจะพอนำเสนอได้นะครับ นั่นก็คือมีเมียนที่ถูกปลุกนะครับ หรือว่าสวิตมีเมียนก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกใช้นะ ในวันนี้ก็จะมาใช้ในเซตนี้นะครับ ก็จะเป็นหมวกไทเทเนียม เอาไว้ป้องกันการโจมตีนะครับ แล้วก็โดนก๊อปปี้ แบบซูเปอร์นะ เอาไว้แลนผุดนะครับ แล้วก็ กันฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเคลื่อนย้ายทันทีนะ โอเค ถัดมาก็จะเป็นรองเท้าโล่นะครับ เพื่อที่จะมา combo คู่กับตัวนี้นะครับ เผื่อว่าผมเนี่ยได้ทอยไม้2นะครับ หรือว่าทอยคนที่2เนี่ย เราก็จะมีโอกาสเนี่ยที่จะกลับไปยังแลนด์มาร์คนะครับ แล้วก็เหาะเหินไปขังฝ่ายตรงข้ามภายในแถวได้นะครับ พร้อม combo คู่กับถุงมือของไลทันนะครับ ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหลุดพ้นจากแลนด์มาร์คของเราได้นะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ อย่ารอช้านะ วิวพร้อมกับมีเมียนที่ถูกปลุกนะ แล้วก็มาได้มาเจอนะครับ ขออภัยได้มาเจอกันกับ วาเลนไทน์นาโอมินะครับ อันนี้คือโอ้เขาก็มีรองเท้าโล่เหมือนกันนะครับ โอเค ก็มาลุ้นแลนด์มาร์กกันดีกว่านะครับ จะติดไหม เขาจะสร้างหรือเปล่า โอเคแลนด์มาร์กติดครับ สวย ก็ยังไงถ้าเป็นเซตนี้นะครับ ผมแนะนำว่าเล่นในด่านที่มีฟังก์ชันนะครับของแผนที่พิเศษนะ หรือพื้นที่พิเศษในแผนที่นะครับ อย่างพื้นที่ พิเศษนั่นแหละนะครับ ผมจะพูดอะไรก็ไม่รู้นะ ก็คือเราพยายามนะครับ ไปตกแท่นแล้วก็กลับไปยังจุดพื้นที่เดิมนะครับ เพื่อที่จะ combo นะ โอเค ติดไหม รองเท้าโล่ติดไหมเนี่ย ติดนะครับ ก็จะช้อนเขาไปเลยนะ ยึดเมืองมาก่อนนะครับยึดไม่ติดไม่เป็นไรนะ เคลื่อนย้ายทันทีครับ ขังไหม
Nope.
โอเค ไม่ขังไม่เป็นไรนะครับ ป้องกันเขาติดดีเหลือเกินนะครับ ขอเบิ้ล2อีกที โอเค อันนี้เรา warp ไม่ได้แล้วนะครับ เขามีปืนหมัดราชานะครับ ที่เอามาดัก warp เราได้นะ โอเคครับ สวย ตอนนี้เราก็ขังคุกฝ่ายตรงข้ามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ combo คู่กันนะ แล้วก็กระโดดมาตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนั้นน่าจะเมืองแพงที่สุดแล้วล่ะมั้ง โอเค เดี๋ยวยังไงผมเบิ้ลไปอีกทีนะครับ ได้ไหม โอเค ได้9ครับ ได้9ก็ กลับมาอย่างจุดนี้นะครับ แล้วก็จะกลับไปจุดเดิมนะครับ ชาร์จโล่นี่ก็ถือว่า ไม่ค่อยจะติดให้นะครับ แต่ว่าห่อเหินติดดีมากนะครับ ตอนนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมกลับมาตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค ชาร์จโล่ครบแล้วนะครับ ตอนนี้ เราช้อนไว้ไหนดี โอเค ยึดมานะครับ อันนี้คือเขาต้องสละการ์ดนางฟ้านะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเองนะ ยังไงมาลุ้นตัดการ์ดกันเลยดีกว่านะครับ ผมมีตัดการ์ด 70 ในรองเท้าโล่นะครับ ตัดการ์ดไหม ตรงนี้เมืองแพงนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็คือคอมโบคร่าวๆพร้อมกับมีเมียนที่ถูกปลุกนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยสามารถนำไปจัดใช้กับ สวิตช์มีเมียนก็ได้นะครับ อย่างเช่นตอนที่ สวิตช์มีเมียนเคยติด buff นะครับ buff ของสวิตช์มีเมียนก็คือจี้ชิ้นนี้เลยนะครับ ก็คือมาเป็น skill ในตัวของจี้ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงไปรับชม รีวิวตัวถัดไปกันดีกว่านะครับ ว่าผมจะนำไปใช้กับตัวละครอะไรนะครับ ไปกันเลย ก็ในตาที่2นะครับ ผมก็ภูมิใจนำเสนอคู่กับ Evo Aslan นะครับ เป็นตัวละครย้อมสีล่าสุดนะครับ ที่ผมได้ปิดไปนะ ก็จะมาใช้ในเซตนี้นะครับ เพราะว่า Evo Aslan เนี่ยมีความสามารถในการ สร้างแลนด์มาร์คนะครับ แล้วก็ teleport ไปยังพื้นที่ตัวเองได้นะครับ ก็เป็น skill บันทองนะครับ หรือว่า skill อุปกรณ์เขียนแบบแปลนวาร์ปนั่นแหละนะครับ ก็เลยจะมา combo คู่กับรองเท้าโล่ drop นะครับ พร้อมกับ skill โจมตีเยอะแยะมากมายแล้วกันนะครับ ตอนนี้คือรอให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย สร้างแลนด์มาร์คเยอะๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไปโจมตีเขาทีเดียวนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตส่อง จี้ป้องกันนะครับ โอเค เขามีป้องกันนะ โอเค แลนผุดแล้วนะ ตอนนี้ ก็ผมแนะนำนะว่ามันค่อนข้างเหมาะกับตัวละครที่มี skill กลับเมืองนะครับ พร้อมกับแปลนสร้างในตัวนะครับ หรือว่า skill แลนผุดก็ได้นะครับ มันค่อนข้าง โอเคเลยนะ ในส่วนนี้นะครับของรองเท้าโล่ดรอปนะ โอ้โห ถอยต่อด้วย อ้าว ไปลง8ซะงั้น อ่ะ ขอ12ได้ไหม สวย เดี๋ยวยังไงผมจะ มาตรงนี้นะครับ โดดด้วยนะ โอ้โห ไม่ดูดด้วย โอเค เบิ้ล4ไปครับ 4 6 ได้หมด โอเค ได้6ครับ มาตรงนี้ เหาะไหม โอเค ดูดนะครับ เอฟเฟกต์ผลกระทบติดไหมเนี่ย
Nope.
โอ้โห ขอเรียกมาอีกทีแล้วกัน เรียบร้อยนะครับ เอฟเฟกต์ผลกระทบติดเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเค ได้ น้ำแข็งด้วยนะครับ เรียกเสาน้ำแข็งด้วยนะ อันนี้เป็น buff ของ Evo Aslan นะครับ 12 ได้เบิ้ล10 ก็ดี โอเค เบิ้ลนะครับ ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวยังไงผมลองเบิ้ล2แล้วกันนะครับโอเคออก4โอ้โหเยี่ยม ไม่ใช้แล้วกันนะครับ ขอกู้ไปก่อนนะ ขอ3อ่ะโอเคได้3ครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ skill ห่อเหินก็ติดนะครับผมก็จะมากระจายเมืองไว้ก่อนนะ เห็นไหมมันก็ค่อนข้าง combo อย่างดีเลยนะ ดัก เรียบร้อยนะครับแต่เมืองไม่แพงนะตรงนั้นน่ะ4 5โอเคได้5ครับ มาอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรนะครับได้กลับเมืองด้วยนะเมื่อกี้นะ ถ้าได้กลับเมืองแบบนี้ใช่ไหมก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เรียกมานะครับ เรียกได้ไหมโอเคเรียกได้ครับขังไหมเนี่ยโอเคขัง เป็นไงคอมโบนี่คือสุดยอดนะครับคอมโบกันอย่างดีเลยนะโอเคเรียบร้อยนะครับล้มละลายไปเลยนะสำหรับบีฮยองลังนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวไปฟังสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับความสามารถของจี้ใหม่นะครับ ก็เรามาฟังสรุปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรองเท้าโล่ดรอปนะครับข้อดีข้อเสียเนี่ยก็จะแบ่งให้แล้วกันนะครับสำหรับข้อดีนะข้อดีของรองเท้าโล่ดรอปนะครับก็เอาไว้ combo ทำกับสายล้มละลายได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็น ในตัวของมีเมียนนะครับหรือว่า Evo Aslan ที่ผมได้รีวิวไปนะครับในตัวอื่นๆก็สามารถไป combo ได้นะครับแต่ถ้าที่แนะนำนะก็คืออยากจะแนะนำว่ามัน combo คู่กับตัวละครที่มี skill แปลนสร้างในตัวนะครับอย่าง Evo Aslan เนี่ยคือเหมาะเลยนะครับ แล้วก็จะ combo คู่กับโดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกในประเทศนะครับก็ได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับเพราะ 2 จี้นี้เนี่ยในเซิร์ฟเกาหลีผมก็ใช้คู่กันนะครับมันเป็นอะไรที่ combo กันมากนะ ในอนาคตเนี่ยตัวละคร meta นะครับ meta ใหม่ๆเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องพกอุปกรณ์เขียนแบบแล้วนะครับเพราะว่า skill สร้าง landmark เนี่ยมันไปสิงอยู่ใน skill ตัวละคร meta พวกนั้นส่วนใหญ่นะครับซะส่วนใหญ่นะอันนี้คือแนะนำนะครับว่าทำไมถึงบอกว่าข้อดีจี้นี้เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะแยะนะครับคือไม่ว่าจะเป็น skill ห่อเหินเดินอากาศนะครับ warp ไปสร้าง landmark นะแล้วก็เคลื่อนย้ายทันทีนั่นเองนะก็เป็น skill ตระกูลบีฮยองลังหนูเอื้อยนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่านึกไม่ออกนะยังไงก็เป็นจี้ที่ ข้อดีนะครับดีมากนะแล้วก็มีชาร์จโล่ป้องกันตัวเองในตัวนะครับ 50% เนี่ยก็เทียบเท่ากับรองเท้าโล่ ปกติเลยนะก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับชาร์จดีมากนะโอเค ถัดไปเราไปฟังข้อเสียกันเลยดีกว่านะครับสำหรับข้อเสียเนี่ยก็จะขอยกให้เรื่องของการถูกดักวาร์ปได้นะครับอย่างของโดนก๊อปปี้ที่ถูกเนรเทศนะครับเพราะว่า skill เหาะเหินเดินอากาศเนี่ย ถ้าเกิดว่าไปไม่ไปเจอโดนก๊อปปี้เนี่ย มันก็จะเหาะเหินได้ตลอดถูกไหมวาร์ปได้กระจายนะครับ แต่ว่าใน meta ตอนนี้เนี่ยก็จี้นี้ค่อนข้างมีอิทธิพลนะครับในเซิร์ฟไทยแล้วนะปัจจุบันนั่นเองนะครับ ก็อาจจะทำให้จี้นี้เนี่ยแสดงประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่นะครับ ถ้าหากว่าเจอกับจี้ชิ้นนี้นะครับ อย่างโดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศนั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ ในตัวของเรื่อง จะพูดยังไงดี การ combo นะครับ <laughs> โอเคก็จะนึกออกนะ การ combo เนี่ยมันค่อนข้างพึ่งพา landmark ที่มีอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ หรือว่าการสร้าง landmark แบบฉับพลันนะครับ ในตัวของ อีโวอาซันเนี่ยมันก็จะมีการสร้าง landmark ถูกไหม พร้อมกับวาร์ปนะครับ เป็นบอลทองเนี่ยก็เป็นตัวของมันเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปในตัวให้นะ ซึ่งมันค่อนข้าง combo คู่กันกับรองเท้าโล่ landmark นะครับ ตรงที่ว่าเวลามันกระโดดกลับไปยังพื้นที่ตัวเองได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากลับไปยัง landmark เดิมเนี่ย มันก็จะทำให้รองเท้าโล่ landmark เนี่ยแสดงผลออกมานะครับ มันก็จะ combo คู่กัน 2 ต่อนะครับ วาร์ปได้ 2 ต่อนั่นเองนะ ยังไงก็ถือว่าเป็นจี้ที่ค่อนข้าง ใช้งานได้ดีนะครับ ในไม้ที่ 2 นะ ในตาที่ 2 ถ้าเกิดว่าเรามี landmark อยู่ก่อนแล้วนะครับ combo คู่กันกับโดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ แต่กลับกันนะครับสำหรับข้อเสียเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มี landmark อยู่ก่อนแล้วเนี่ยแล้วเรา ทำการตกเนี่ยก็จะได้แค่ชาร์จโล่นะครับ แต่จะไม่ได้ landmark แล้วก็ไม่ได้ห่อเหินนั่นเองนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับข้อดีข้อเสียของจี้รองเท้าโล่ดรอปนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถูกอกถูกใจกันมากแค่ไหนครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ